เรื่องราวของอาณาจักรโรมันเนี่ยโอ้โห ยิ่งใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากเลยนะครับ วันนี้เราจะลองมาย่อยเรื่องราวทั้งหมดให้เข้าใจง่ายๆกันครับ เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูเส้นทางของอารยธรรมที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลกกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เป็นเหมือนตำนานไปจนถึงการล่มสลายที่ทุกวันนี้ก็ยังเถียงกันไม่จบเลยครับ เอาละครับ นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มกันตั้งแต่เรื่องเล่าการก่อตั้งกรุงโรม ไปดูยุคสาธารณรัฐอันรุ่งเรือง การกำเนิดของจักรพรรดิองค์แรก แล้วไปดูมรดกที่พวกเขาทิ้งไว้ให้โลก ก่อนจะปิดท้ายด้วยการแตกแยกที่นำไปสู่จุดจบครับ ทุกเรื่องราวมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ แต่เรื่องของกรุงโรมเนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าจุดเริ่มต้นของมันมีอยู่ สอง เวอร์ชันเลย เวอร์ชันแรกก็คือตำนานเท่ๆที่เราได้ยินกันบ่อยๆ กับอีกเวอร์ชันคือสิ่งที่นักโบราณคดีเขาขุดค้นเจอกันจริง เนี่ยแหละครับคือความน่าสนใจ ลองดูเทียบกันนะครับ ฝั่งหนึ่งคือตำนาน ลูกเทพเจ้า ถูกเลี้ยงโดยหมาป่า แล้วก็ฆ่ากันเองเพื่อตั้งเมือง คือมันฟังดูยิ่งใหญ่มากๆเลย แต่อีกด้านหนึ่งหลักฐานทางโบราณคดีกลับบอกเราแบบเรียบง่ายกว่านั้นครับว่า เออ มันก็คือหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำที่ค่อยๆโตขึ้นมาจนกลายเป็นเมืองใหญ่นั่นเอง พอตั้งเมืองเสร็จแล้วชาวโรมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ แต่พวกเขาสร้างสิ่งที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์การปกครองไปเลย นั่นก็คือการล้มล้างระบอบกษัตริย์ แล้วสร้างรูปแบบการปกครองใหม่ขึ้นมา นี่คือหัวใจของมันเลยครับ สาธารณรัฐโรมัน แนวคิดที่ว่าอำนาจสูงสุดไม่ใช่ของคนคนเดียวอีกต่อไป แต่เป็นของปวงชน นี่คือเรื่องที่ใหม่และท้าทายมากๆในยุคนั้นเลยนะครับ ที่อำนาจกษัตริย์คือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แม้ในทางทฤษฎีจะบอกว่าอำนาจเป็นของประชาชนนะครับ แต่พอมาดูโครงสร้างจริง ๆ แล้ว ก็จะเห็นว่ามันก็มีความซับซ้อนอยู่ คือมีกงสุลสองคนเป็นผู้นำก็จริง แต่คนที่เลือกผู้นำและมีอิทธิพลมากๆอยู่เบื้องหลัง ก็คือวุฒิสภา ซึ่งเต็มไปด้วยชนชั้นสูง ก็เลยเกิดคำถามว่าสรุปแล้วอำนาจเป็นของประชาชนจริง ๆ หรือเปล่า และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากในยุคนี้ก็คือกฎหมาย สิบสอง โต๊ะครับ นี่คือครั้งแรกเลยที่โรมมีกฎหมายที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน สลักไว้บนแผ่นทองแดงให้ทุกคนเห็นได้ ไม่ใช่กฎหมายที่พูดปากเปล่าอีกต่อไป ซึ่งนี่แหละครับคือรากฐานของระบบกฎหมายตะวันตกในปัจจุบันเลย แต่ยุคสาธารณรัฐก็อยู่ได้ไม่ตลอดรอดฝั่งหรอกครับ สุดท้ายความขัดแย้งภายในมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนนำไปสู่จุดจบของสาธารณรัฐ และการเป็นเปิดฉากยุคใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นั่นก็คือยุคจักรวรรดิโรมัน รอยร้าวที่ใหญ่ที่สุดมันเริ่มมาจากตรงนี้ครับ การเมืองในโรมแตกออกเป็นสองขั้วใหญ่ๆ คือฝ่ายออปติเมสหรือก็คือกลุ่มอำนาจเก่าที่อยากให้วุฒิสภามีอำนาจเหมือนเดิม กับฝ่ายป๊อปปูลาเรสที่เป็นตัวแทนของคนธรรมดาและต้องการการเปลี่ยนแปลง ซึ่งความขัดแย้งนี้แหละครับที่นำไปสู่สงครามกลางเมือง และท่ามกลางความวุ่นวายนี้เองครับก็มีชายคนหนึ่งก้าวขึ้นมา เขาคือ JuliusCaesar แม่ทัพอัจฉริยะจากฝ่ายป๊อปปูลาเลสที่เก่งกาจจนได้รับความนิยมท่วมท้น ซึ่งความยิ่งใหญ่ของเขานี่แหละครับที่ไปสั่นคลอนอำนาจของวุฒิสภาอย่างรุนแรง แล้วเรื่องราวก็มาถึงจุดแตกหักครับ ซีซ่าถูกลอบสังหารกลางสภา จากนั้นก็เกิดสงครามแย่งชิงอำนาจครั้งใหญ่ระหว่างทายาทของเขาคือออกเทเวียนกับแม่ทัพคนสนิทอย่างมาร์กแอนโทนี สุดท้ายออกเทเวียนเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็น Augustus จักรพรรดิองค์แรกของโรม เป็นอันสิ้นสุดยุคสาธารณรัฐอย่างเป็นทางการ เอาละครับพอเข้าสู่ยุคจักรวรรดิโรมก็ก้าวเข้าสู่ยุคทองอย่างแท้จริง เรามาดูกันดีกว่าว่า พวกเขาสร้างอะไรที่มันสุดยอดทิ้งไว้ให้เราจนถึงทุกวันนี้บ้าง ยุคนี้มีชื่อเรียกเท่ๆว่า PaxRomana หรือสันติภาพโรมันครับ คือเป็นช่วงเวลาที่สงบสุขและรุ่งเรืองสุดๆ ยาวนานถึง สองร้อย ปีเต็มๆ ซึ่งความสงบสุขนี่แหละครับที่เปิดโอกาสให้วัฒนธรรมและเทคโนโลยีของโรมันได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด แปดหมื่น กิโลเมตร นี่คือความยาวของเครือข่ายถนนที่ชาวโรมันสร้างขึ้นภายในปี สองร้อย ก่อนคริสตกาลนะครับ คือมันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านวิศวกรรมที่มันสุดยอดจริงๆของพวกเขา ไม่ใช่แค่ถนนนะครับ แต่นวัตกรรมของพวกเขานี่สุดยอดไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตที่แข็งแรงทนทาน ท่อส่งน้ำที่ส่งน้ำข้ามหุบเขาได้ไกลเป็น สิบ สิบ กิโลเมตร หรือแม้กระทั่งโคลอสเซียมกับระบบระบายน้ำสาธารณะ คือหลายอย่างที่ว่ามานี้เป็นรากฐานของเทคโนโลยีที่เราใช้กันในปัจจุบันเลยนะ ที่เราได้ยินคำพูดที่ว่าถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมกันบ่อยๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงในยุคนั้นเลย เพราะเครือข่ายถนนนี่แหละครับที่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้โรมสามารถควบคุมดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลของตัวเองไว้ได้ แต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ ความยิ่งใหญ่ของโรมก็เช่นกัน เรามาดูกันว่าอะไรคือรอยร้าวที่ทำให้จักรวรรดิที่ดูเหมือนจะไม่มีวันล่มสลายนี้ ต้องพังทลายลงมา จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือวิกฤตการณ์ในศตวรรษที่ สาม ครับ หลังจากจักรพรรดิองค์หนึ่งถูกลอบสังหาร โรมก็เข้าสู่ยุคมืดเลย เกิดสงครามกลางเมืองยาวนานถึง ห้าสิบ ปี มีจักรพรรดิเปลี่ยนหน้ากันถึง ยี่สิบสอง คน ความวุ่นวายภายในนี่แหละครับที่ทำให้อาณาจักรอ่อนแอลงอย่างหนัก จนเปิดช่องให้ศัตรูภายนอกเข้ามารุกรานได้ง่ายขึ้น และเพื่อแก้ปัญหานี้ครับจักรพรรดิไดโอคลีเชียนเลยตัดสินใจ แบ่งจักรวรรดิออกเป็นส่วนๆเพื่อให้จัดการง่ายขึ้น แม้ว่าหลังจากนั้นจะมีจักรพรรดิคอนสแตนตินมารวมอาณาจักรได้อีกครั้ง แต่สุดท้ายหลังสิ้นสุดยุคของพระองค์จักรวรรดิก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างถาวร คือฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออก ตารางนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่าชะตากรรมของสองฝั่งมันต่างกันแค่ไหน ฝั่งตะวันตกที่เมืองหลวงคือโรมเนี่ยเจอปัญหาทั้งภายในทั้งเศรษฐกิจ แถมยังโดนชนเผ่าต่างๆ บุกไม่หยุดจนล่มสลายไปในปีคศ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในขณะที่ฝั่งตะวันออกที่เมืองหลวงคือคอนสแตนติโนเปิลกลับยืนหยัดอยู่ได้เป็นพันปีเลยครับ และวินาทีที่จักรพรรดิโรมันตะวันตกองค์สุดท้ายถูกหัวหน้าเผ่าเจอร์แมนิกปลดออกจากตำแหน่งในปีคศ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ช่วงเวลานั้นแหละครับที่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันตะวันตก และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในยุโรปที่เรารู้จักกันในชื่อยุคกลาง แต่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ โรมล่มสลายในปี สี่ร้อยเจ็ดสิบหก จริง ๆ หรือ ในเมื่อจักรวรรดิโรมันตะวันออกยังคงอยู่รอดและรุ่งเรืองต่อไปอีกตั้ง หนึ่งพัน ปี เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันใหม่ว่า การล่มสลายที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่ายังไง โรมล่มสลายจริง ๆ หรือเป็นแค่การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่